สวัสดีค่ะ FPT ก้าวไกลเดอร์ นะคะ ก็มีหลายๆคนนะคะถามเข้ามาว่าทำไมเวลาอุ้มชูการ์ไกลเดอร์แล้วทำไมน้องถึงชอบอึหรือว่าฉี่ใส่แขนเรานะคะ แล้วก็หลายๆคนจะถามว่า คือมีวิธีไหน ฝึกให้เขาอึเป็นที่ไหมนะคะ ซึ่ง ทุกคนนะคะต้องเข้าใจว่าชูการ์ไกลเดอร์นะคะ ไม่สามารถฝึกให้อึหรือฉี่เป็นที่ได้เหมือนน้องหมาน้องแมวนะคะ การที่จะ ควบคุมไม่ให้ชูการ์ไกลเดอร์อึหรือฉี่ใส่ผู้เลี้ยงนะคะ มีความเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ มีความเป็นไปได้น้อยมาก ซึ่ง ไม่สามารถฝึกได้เลยนะคะ ยิ่งในกรณีที่ชูการ์ไกลเดอร์ตกใจนะคะ ชูการ์ไกลเดอร์จะอึเหลว ซึ่งอึเหลวนี้ไม่ใช่อาการท้องเสียหรืออาการปรับท้องนะคะ แต่เป็นอึที่ออกมาพร้อมกับอาการตกใจนั่นเองนะคะ วิธีแก้ไม่ให้ชูการ์ไกลเดอร์อึหรือฉี่ใส่ผู้เลี้ยงนะคะ จับชูการ์ไกลเดอร์ออกมาจากกรงหรือตะกร้านะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ กระตุ้นการขับถ่าย จากนั้นจับๆเล่นๆให้ชูการ์ไต่ตามแขนของผู้เลี้ยง แล้วจึงกระตุ้นการขับถ่ายให้ชูการ์ไกลเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งสามารถช่วยได้ ในเรื่องที่จะไม่ให้ชูการ์ไกลเดอร์ อึหรือฉี่ใส่ผู้เลี้ยงนะคะ การที่ชูการ์ไกลเดอร์ฉี่บนตัวผู้เลี้ยงมีความหมายอีกอย่างหนึ่งคือการแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ การแสดงเครื่องหมายว่า การเป็นเจ้าของนั่นเองนะคะ หรือการทำอาณาเขตของชูการ์ไกลเดอร์นั่นเองนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ชูการ์ไกลเดอร์จะแสดงอาณาเขตหรือแสดงความเป็นเจ้าของต่อผู้เลี้ยงเท่านั้นนะคะ หากปล่อยให้ชูการ์ไกลเดอร์วิ่งเล่นในห้อง จะสังเกตเห็นว่า น้องชูก้าของเรานะคะ ก็ทั้งอึทั้งฉี่ไปทั่วเลยนะคะ ตามบริเวณห้องที่เขาวิ่งเล่นหรือว่าตามสิ่งของที่เขาไปไต่เล่นนะคะ ซึ่งนั่นก็แสดงให้ให้เห็นว่านะคะ เป็นการทำอาณาเขตของชูการ์ไกลเดอร์อีกอย่างหนึ่งเช่นกันนะคะ แล้วก็ การฝึกให้อึหรือฉี่เป็นที่นั้นบอกได้เลยนะคะว่ายากมากนะคะที่หลายๆคนจะฝึกได้นะคะ หรืออาจจะมีส่วนน้อยที่ฝึกได้นะคะ แต่ว่าส่วนมากคิดว่าน่าจะฝึกไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็การเรียกชื่อของเขาคือน้องไม่สามารถที่จะจดจำชื่อของตัวเองได้นะคะ แต่ชูการ์ไกลเดอร์จะจำเจ้าของด้วยการจำกลิ่นของเจ้าของนะคะ เรื่องการฉี่การอึเนี่ย ถ้าใครคิดที่จะเลี้ยงนะคะ ก็อยากให้ยอมรับข้อเสียข้อนี้ด้วย